สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงธนินีจากคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ หัวข้อที่จะบรรยายในวันนี้เนี่ยเป็นเริ่มต้นบทแรกของความรู้เกี่ยวกับเรื่องการดูแลรักษาป้องกันโรคตับ ก่อนที่จะทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องโรคตับเนี่ยเรามาเริ่มต้นทำความรู้จักเกี่ยวกับหน้าที่การทำงานของตับก่อนนะคะ สารบัญที่จะพูดในวันนี้แบ่งเป็นสองส่วน ส่วนที่หนึ่งคือพื้นฐานความรู้เกี่ยวกับตับ ส่วนที่สองเป็นเรื่องหน้าที่การทำงานของตับนะคะ ตับคนเราเนี่ยเป็นอวัยวะภายในที่มีขนาดใหญ่ที่สุดของร่างกาย ขนาดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึง หนึ่งจุดห้า กิโลกรัมแล้วแต่น้ำหนักตัว ตำแหน่งของตับเนี่ยจะอยู่บริเวณใต้และหลังต่อชายโครงตับชายโครงด้านขวา ตับเราเนี่ยมีแค่หนึ่งข้าง แล้วก็สามารถแบ่งได้เป็นสองกลีบ กลีบซ้ายกับกลีบขวา จากภาพแสดงที่อยู่ทางฝั่งขวาของสไลด์นะคะ ก็ถ้าเราวางมือไว้ที่มือขวาไว้ที่ชายโครงเนี่ย แล้วมือซ้ายวางเหนือต่อสะดือ ตำแหน่งเนี้ยเป็น แอเรีย ที่เป็นตัวตับเราเนี่ยจะวางตัวอยู่ โดยที่ตับเราเนี่ย แยกกันเป็นคนละอวัยวะกับตับอ่อนนะคะ ตับอ่อนทางด้านฝั่งขวาเนี่ยเป็นอวัยวะอีกอวัยวะหนึ่งที่มีขนาดความยาวประมาณ หก นิ้ว ซุกตัวอยู่ส่วนโค้งของลำไส้เล็กส่วนต้น ทำหน้าที่คนละอย่างกันเป็นเรื่องของการหลั่งย่อยจากตับอ่อน แล้วก็ช่วยย่อยไขมันโปรตีนและคาร์โบไฮเดรต ถ้าเป็นภาพกราฟิกอีกแบบหนึ่งจริงๆ ตับอ่อนเนี่ยวางตัวใต้อยู่ต่อตับ แล้วก็เป็นคนละอวัยวะกันนะคะ ทีนี้พื้นฐานความรู้เกี่ยวกับตับลำดับถัดไปเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับระบบหมุนเวียนเลือดของตับ โดยที่จริงๆแล้วระบบหมุนเวียนเลือดของตับเนี่ยแบ่งเป็นสองแหล่งใหญ่ๆ แหล่งที่หนึ่งคือเกี่ยวกับเรื่องของหลอดเลือดแดงตับ ถ้าเห็นภาพทางฝั่งขวาเนี่ยหลอดเลือดแดงตับเนี่ยจะลำเลือดโดยตรงมาจากหัวใจ แล้วก็วิ่งเข้าสู่เนื้อตับ และอีกระบบหนึ่งคือเรียกว่าหลอดเลือดดำตับ หลอดเลือดดำตับเนี่ยรับเลือดที่ลำเลียงเลือดมาจากลำไส้ ถ้าในภาพฝั่งขวาเราจะเรียกชื่อว่าระบบเลือดดำพอร์ทัลนะคะ ระบบสอง สองลำเลียงสองส่วนเนี่ยเป็นนำสารอาหารมาสู่ตับเรา ซึ่งตับเราเนี่ยจะคัดแยกแปรรูปจัดเก็บแล้วก็นำความโดยใช้จากโรงงานแปรรูปขนาดเล็กของตับเองที่อยู่ในตับที่เป็นกลีบย่อยของตับเพื่อทำหน้าที่ต่างๆ ระบบหมุนเวียนเลือดของตับเนี่ยจะนำออกซิเจนที่จำเป็นต่อการทำงานตับมาให้ด้วย แล้วก็ระบบเส้นเลือดดำเนี่ยก็จะลำเลียงเลือดมาจากลำไส้ที่มีส่วนประกอบของคาร์โบไฮเดรตโปรตีนไขมันวิตามิน แล้วก็สารอาหารต่างๆที่จะละลายอยู่ในเลือดจากที่เรารับประทานเข้าไปเพื่อเข้าสู่ตับ โดยถัดไปเป็นเรื่องหน้าที่การทำงานของตับนะคะ ก็ตับเนี่ยมีบทบาทสำคัญหลายด้าน ในที่นี้จะขอแบ่งเป็นห้าปัจจัยใหญ่ๆ ได้แก่เรื่องของระบบการสร้าง การสะสมและส่งต่อ และอีกปัจจัยด้านหนึ่งเรียกว่าเป็นการด้านของการทำลาย คือการกำจัดเชื้อโรคและทำลายสารพิษ หน้าที่หลักแรกสุดของตับเนี่ยเป็นหน้าที่หลักที่สุดก็คือเรื่องของการสร้าง ตับเนี่ยสร้างสารอาหารหลายๆอย่าง ลำดับที่หนึ่งคือเรื่องของน้ำดีลำดับถัดไปเป็นเรื่องของพลังงานที่อยู่ตามร่างกายเราได้แก่โปรตีน คาร์โบไฮเดรต ไขมัน ถัดไปเป็นวิตามินและฮอร์โมน นอกจากนี้ตับยังสร้างเกี่ยวกับสารที่ช่วยเหลือเรื่องภูมิคุ้มกันของร่างกาย แล้วก็ส่วนประกอบของเม็ดเลือดและการแข็งตัวของเลือด ทีนี้ตามกันไปทีละบทบาท หน้าที่หลักแรกแรกสุดเนี่ยเป็นเรื่องของการสร้างนะคะ น้ำ อ่า สร้างสารแรกที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้คือเรื่องของการสร้างน้ำดีจริงๆถือว่าเป็นอีกระบบใหญ่อีกระบบ system หนึ่งของร่างกายเราเลยที่ตับเป็นจุดเริ่มต้นของระบบนี้ ตับเนี่ยจะใช้เซลล์ตับของเราเนี่ยเปลี่ยนของเสียที่เป็นพิษให้เป็นของเหลวสีเขียวรสขมที่เราทราบกันอยู่เรียกว่าน้ำดี น้ำดีเนี่ยเป็นน้ำสีเขียวมีรสขมๆน้ำดีที่ผลิตจากตับเนี่ยจะไหลจากในภาพฝั่งขวานี่จะเห็นว่าน้ำดีผลิตจากตับแล้วก็ไหลลงไปยังอวัยวะกักเก็บใต้ตับที่เราเรียกว่าถุงน้ำดีก่อนจะไหลไปยังลำไส้เพื่อช่วยเหลือบทบาทในการย่อยไขมัน น้ำดีจะถูกขับออกมาจากตับเนี่ยประมาณวันละประมาณ ห้าร้อยถึงแปดร้อย มิลลิลิตร ตัวน้ำดีประกอบไปด้วยเกลือน้ำดี กรดน้ำดี ลง ลงควัตถุน้ำดี แล้วก็คอเลสเตอรอล จริงๆตัวน้ำดีเนี่ยไม่ได้ทำหน้าที่ย่อยอาหารโดยตรงนะคะ จริงๆตัวน้ำดีเนี่ยจะทำหน้าที่เป็นในภาษาอังกฤษเราเรียกว่า emulsification คือการทำให้เป็นเนื้อเดียวกันเพื่อให้เอนไซม์เนี่ยสามารถย่อยไขมันได้ดีขึ้น ถ้าเปรียบเทียบนึกภาพไปเวลาเราล้างจาน สมมุติว่าเรามีอาหารที่เป็นไขมันมากๆเกาะอยู่บนจานอย่างเงี้ยค่ะ เวลาเราใช้น้ำเปล่าธรรมดาล้างจะล้างไม่ออก แต่ถ้าเราใช้เป็นน้ำยาล้างจานฟอกไป ก็จะสามารถลดแรงตึงผิวของไขมัน แล้วก็ล้างจานได้สะอาดขึ้น น้ำดีเนี่ยทำเสมือนเป็นน้ำยาล้างจาน ทำให้สามารถล้างอาหารที่เป็นไขมัน แล้วก็สามารถย่อยสลาย แล้วก็สามารถให้ร่างกายเราดูดซึมไปได้ง่ายมากขึ้น ทีนี้น้ำดียังมีบทบาทอื่นๆอีกเรื่องของการฆ่าเชื้อจุลชีพ การต้านฤทธิ์กรดส่วนเกินจากกระเพาะอาหาร แล้วก็น้ำดียังช่วยเกี่ยวกับเรื่องการขับสารพิษและผลพลอยได้ต่างๆจากตับออกจากร่างกายด้วย บทบาทอื่นๆที่ของการสร้างของตับเนี่ยที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็เป็นเรื่องของการสร้างโปรตีน โปรตีนเนี่ยทั่วไปมีหน้าที่เรื่องของการช่วยเหลือซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอสำหรับร่างกาย ลำดับถัดไปจริงๆโปรตีนอีกหลายชนิดที่ทำหน้าที่หลายๆอย่าง โปรตีนที่สำคัญในเลือดตัวหนึ่งที่ชื่อว่าโปรตีนแอลบูมิน หน้าที่ของแอลบูมินที่ตับสร้างขึ้นมาเนี่ยจะมีหน้าที่ช่วยในการอุ้มน้ำแล้วก็สารอาหารและเกลือแร่ต่างๆเก็บกักไว้ในเลือด ถ้าสมมุติว่าร่างกายเรามีการทำงานของตับที่ลดลงโปรตีนแอลบูมินในเลือดเนี่ยจะต่ำลงหรือว่าโปรตีนแอลบูมินเนี่ยจะเสียการทำงานไป ในที่นี้เราจะเห็นว่าเส้นเลือดเราจะไม่สามารถกักเก็บน้ำไว้ได้เกิดเป็นภาวะบวมตามที่ต่างๆโดยเฉพาะเราจะเห็นว่าบวมที่ข้อเท้าบวมที่หลังเท้าเป็นต้น ซึ่งในคนที่ตับแข็งหนึ่งในอาการแสดงนั้นถ้าโปรตีนอัลบูมินในเลือดต่ำก็จะมาด้วยอาการขาบวมหรือท้องมาน นะคะ ลำดับถัดไปโปรตีนที่สำคัญตัวถัดๆมาก็มีโปรตีนที่เป็นทำหน้าที่ช่วยในการแข็งตัวของเลือดเราเรียกชื่อว่าไฟบริโนเจนไฟบริโนเจนเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของการทำหน้าที่การทำให้เลือดเราแข็งตัวได้ตามปกติจะสังเกตเห็นว่าเวลาเราเกิด เข็มตำหรือมีดบาดเลือดเราเนี่ยสามารถแข็งตัวได้ตามปกติตามระยะเวลาที่เหมาะสมก็เพราะว่าเรามีอาศัยโปรตีนตัวที่ชื่อไฟบริโนเจนเนี่ยช่วยในการแข็งตัวของเลือด ทีนี้ในคนที่เป็นโรคตับหรือตับทำงานทรุดลงการทำงานของไฟบริโนเจนเนี่ยจะเสียไปทำให้เกิดภาวะเลือดแข็งตัวช้าผิดปกติ เช่นตัวอย่างเช่นคนเป็นโรคตับแข็งอาจจะเห็นไปถึงเป็นเลือดออกไรฟันง่ายกว่าปกติเลือดออกตามจุดต่างๆเช่นจ้ำเลือดตามตัวง่ายกว่าคนปกติ ลำดับถัดไปเกี่ยวกับการสร้างตับก็ยังสร้าง ส่วนประกอบอื่นๆอีกหลายอย่างเช่นสร้างไขมันกลุ่มคอเลสเตอรอลที่ช่วยในการสร้างฮอร์โมนลำดับถัดๆไปแล้วก็ช่วยในบทบาทต่างๆกัน วิตามินตัวที่ตับสร้างแล้วก็ ที่ทำหน้าที่หลักก็คือวิตามินดีหน้าที่ของวิตามินดีเนี่ยก็มีช่วยของการดูดซึมแคลเซียมและฟอสฟอรัสจากอาหารและรักษาระดับแร่ธาตุต่างๆ หน้าที่ถัดไปเป็นเรื่องของการสังเคราะห์ก็จริงๆอาหารอย่างที่แนะนำไปในเบื้องต้นก็คือเวลาระบบ เราทานอาหารเข้าไปไม่ว่าจะหมวดหมู่ต่างๆกัน อาหารเนี่ยจะไปดูดซึมแล้วก็ย่อยที่ลำไส้พอดูดซึมจากลำไส้เข้าไปในเส้นเลือดดำที่เข้าเลี้ยงตับ ตับเนี่ยจะทำหน้าที่สังเคราะห์สารอาหารในกระบวนการที่แตกต่างกันไปตัวอย่างเช่นคาร์โบไฮเดรตตับก็จะย่อยคาร์โบไฮเดรตเปลี่ยนแปลงรูปให้กลายเป็นน้ำตาลเพื่อเป็นพลังงานสะสมสำหรับร่างกาย แล้วตับสามารถส่งเลือดกลับไปสู่ร่างกายบางทีถ้ายังเหลือใช้โดยที่ยังร่างกายยังไม่ต้องใช้เพิ่มเติมตับก็จะเก็บสะสมไว้ดึงบางส่วนกลับมาไว้ในตับเป็นเสมือนคลังสำรองหรือเสบียงตู้ ที่ร่างกายจะเก็บไว้ใช้ในยามที่จำเป็นเมื่ออยู่ในอนาคต ก็มาถึงบทบาทถัดไปของตับจริงๆก็คือเรื่องของการสะสมอย่างที่กล่าวไป เวลาเราทานอาหารเข้าไปแล้วร่างวันนี้มื้อนี้ทานเยอะกว่าปกติแล้วพลังงานเพียงพอตับก็จะเก็บสะสมไว้ซึ่งรูปที่ตับเก็บสะสมเนี่ยจะเป็นรูปที่ชื่อว่าไกลโคเจนก็จริงๆตับจะเก็บไว้ใช้เวลาที่ร่างกายเราขาดสารอาหารในขณะนั้นหรือพลังงานในขณะนั้นๆไม่เพียงพอ ตัวอย่างเช่นยกตัวอย่างให้เห็นภาพก็เวลาที่ เราตื่นเช้ามายังไม่ได้ทานอาหารอะไรเลยแล้วไปวิ่งจ็อกกิ้งตอนเช้าอย่างเงี้ยร่างกายก็จะเก็บพลังงานสะสมของเราที่ซ่อนอยู่ในร่างกายที่ชื่อว่าไกลโคเจนเปลี่ยนออกมาเป็นพลังงานที่ชื่อว่ากลูโคสแล้วก็ส่งต่อมาให้เราใช้ในการทำกิจวัตรประจำวันต่างๆหรือบางมื้อที่เราอดมื้อเว้นมื้อมื้อที่เรายังไม่ได้ทานอาหารอะไรตับก็จะปล่อยพลังงานที่เก็บสะสมไว้มาใช้พลังงาน ค่ะ ในภาวะที่ร่างกายเป็นโรคตับหรือว่าร่างกายไม่สามารถนำพลังงานที่เรารับประทานไปใช้ได้หมดเนี่ย บางทีถ้าเราทานอาหารที่เป็นหมวดไขมันมากเกินไปแล้วส่วนใหญ่ถ้าสมมติว่าเราเก็บอยู่ในรูปที่ไม่ดีเราชื่อว่าไตรกลีเซอไรด์ไตรกลีเซอไรด์เนี่ยที่สูงเนี่ยเกิดได้จากหลายสาเหตุเช่นการดื่มแอลกอฮอล์มากการรับประทานอาหารที่มันมากหรือว่าหวานมากคาร์โบไฮเดรตมากไปเมื่อตับเก็บสะสมไว้ในรูปไตรกลีเซอไรด์เนี่ยซึ่งเป็นรูปที่ไม่ดีร่างกายจะนำไปใช้ได้ไม่หมดแล้วก็สะสมในตับที่เราเรียกว่าเป็นโรคตับคั่งไขมันจริงๆก็จะเป็นอีกกลุ่มโรคหนึ่งที่ตับเนี่ยเก็บสะสมไว้ในรูปของอ่าพลังงานส่วนเกินที่เราไม่ต้องการนะคะ ก่อนจะไปอีกบทบาทหนึ่งของตับอันนี้เป็นภาพสรุปกราฟิกง่ายๆให้เห็นบทบาทการทำงานของตับนะคะก็ถ้ามองภาพเปรียบเสมือนตับว่าเป็นโรงงานอุตสาหกรรมอย่างหนึ่งก็จะเป็นโรงงานที่ทำงานหน้าที่หลายบทบาทมากๆสามด้านนี้เป็นสามด้านที่ทำงานเกื้อหนุนกันและกันได้แก่เป็นโรงงานผลิต ทั้งโปรตีนแอลบูมินสารแข็งตัวของเลือดน้ำดีและวิตามิน ถัดไปก็เป็นเมื่อผลิตมาแล้วก็เก็บทำเสมือนเป็นโกดังกับเก็บสินค้าสะสมไว้ในรูปไกลโคเจนที่เป็นพลังงานสำรองและขณะเดียวกันก็ทำงานเป็นโรงงานแปรรูปปรับเปลี่ยนพลังงาน มาให้ร่างกายใช้ในยามที่จำเป็น นะคะ ลำดับถัดไปเป็นหน้าที่ของตับอีกด้านหนึ่งที่วางที่ตรงกันข้ามกันกับการสร้างและสะสมคือด้านของการทำลายในที่นี้ก็จะแบ่งเป็นสองส่วนใหญ่ๆได้แก่การกำจัดเชื้อโรคแล้วก็การทำลายสารพิษ ตับเนี่ยมีบทบาทในการสร้างภูมิคุ้มกันของร่างกายหลายส่วนเวลา มีเชื้อโรคเข้ามาในร่างกายเราเนี่ยไม่ว่าจะผ่านมาทางระบบเส้นเลือดแดงหรือเส้นเลือดดำก็ตามตับเนี่ยเหมือนเป็นจุดที่เป็นดักกรองเชื้อโรคแล้วก็ภูมิคุ้มกันต่างๆในเนื้อตับเองเม็ดเลือดขาวในเซลล์ตับเองก็จะทำลายเชื้อโรคบางส่วนให้เราได้บ้าง และบทบาทที่สำคัญก็คือเรื่องของการทำลายสารพิษ ก็สารพิษที่ตรงตรงไปตรงมาในที่ที่เราพบกันบ่อยๆคือเรื่องของแอลกอฮอล์ตับเนี่ยจะทำหน้าที่เปลี่ยนแอลกอฮอล์ที่เราดื่มเข้าไปเนี่ยให้กลายเป็นน้ำตาลก็คือกลูโคสแล้วก็น้ำปริมาณแอลกอฮอล์ที่มากเกินจำเป็นเนี่ยก็จะทำให้เกิด แอลกอฮอล์เป็นพิษต่อตับซึ่งสามารถเกิดได้อีกหลายกลไกทั้งภาวะแบบเฉียบพลันและภาวะแบบเรื้อรัง และสารอีกอย่างหนึ่งที่เรียกว่าเป็นพิษของร่างกายเลยเองก็คือแอมโมเนียจริงๆแอมโมเนียเนี่ยเป็นการ เกิดจากการสังเคราะห์ไนโตรเจนโดยแบคทีเรียในลำไส้แล้วก็เป็นการย่อยสลายจากโปรตีนเองของเราเองที่เราทานเข้าไปนะคะ ถ้าภาวะที่ปกติตับทำงานได้เนี่ยตับจะสามารถดูดซึมแอมโมเนียแล้วก็ไปกำจัดทิ้งโดยสังเคราะห์เป็นยูเรียแล้วก็เคลียร์ออกไปทางปัสสาวะหรือการขับถ่ายแต่กรณีที่ตับทำงานทรุดลงหรือในคนที่เป็นตับแข็งเนี่ยบางทีร่างกายตัวตับเองเนี่ยไม่สามารถเคลียร์แอมโมเนียออกได้ตามปกติจะเกิดเป็นภาวะแอมโมเนียคั่งขึ้นไปในสมองบางครั้งเราเรียกว่าภาวะนี้ว่าเป็นภาวะของเสียของตับคั่งหรือของเสียนั้นก็คือแอมโมเนียนั่นเองคนไข้จะมีอาการแสดงเป็นซึมสับสนหรือว่าความทรงจำแย่ลงในคนที่เป็นโรคตับแข็งระยะท้าย นะคะลำดับถัดไปสารพิษบางอย่างที่เราเรียกว่ายาก็ยาบางตัวหรือยาส่วนใหญ่แล้วจริงๆก็ขับทางตับทั้งสิ้นถ้าเคยได้ยินยาไขมันบางกลุ่มยารักษาวัณโรคบางอย่างอาจจะทำให้เกิดภาวะตับอักเสบได้เพราะว่าตับเนี่ยเป็นบทบาทหลักในการ ปรับรูปสารต่างๆและยาต่างๆให้มาอยู่ในรูปที่ร่างกายเราใช้งานได้กรณีที่ยานั้นๆมีขนาดมากเกินไปหรือมีผลข้างเคียงบางอย่างอยู่แล้วก็อาจจะทำให้เกิดภาวะตับทำงานทรุดลงหรือภาวะตับอักเสบได้ นะคะ ก็โดยภาพรวมสรุปอันนี้ก็จะเป็นหน้าที่การทำงานของตับให้เห็นห้าปัจจัยใหญ่ๆโดยจริงๆแล้วโดยสรุปส่งท้ายของคาบนี้ก็คือตับเนี่ยถือว่าเป็นอวัยวะพื้นฐานที่สำคัญของร่างกายมีบทบาทแล้วก็หน้าที่ที่สำคัญหลายด้าน เริ่มต้นจากเราทำความเข้าใจและเห็นความสำคัญของตับก่อนจะทำให้เราสามารถตระหนักรู้แล้วก็เห็นประโยชน์ของการคัดกรองโรคในกรณีแม้ว่าเราจะปกติคัดกรองโรคในกรณีที่เรามีความเสี่ยงและนำไปสู่การรักษาและการป้องกันโรคตับได้ในอนาคต ก็ลำดับถัดไปก็จะเป็นเรื่องของการรู้ทันความเสี่ยงการคัดกรองและการรักษาป้องกันโรคตับนะคะ
ครับผมขอขอบพระคุณทางมูลนิธิตับแห่งประเทศไทย กองทุนโรคตับคั่งไขมันมูลนิธิคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ในการให้ทุนสนับสนุนเพื่อรักษาผู้ป่วยโรคตับและโรคทางเดินอาหารของคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์ครับ ทั้งนี้ผมขอเรียนเชิญและชวนเชิญผู้มีจิตศรัทธา มาบริจาคให้กับกองทุน มูลนิธิ คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเพื่อนำไปใช้ในการช่วยเหลือผู้ป่วยและช่วยในเรื่องของการทำวิจัยโรคเกี่ยวกับทางเดินอาหารและโรคตับต่อไปครับ ทั้งนี้ผู้ที่บริจาคสามารถใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีได้ด้วยนะครับกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ